สบายดีครับพี่น้อง สุขสบายดี มื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกคือเก่า ลองสปีกลาวเบิ่งจักมื้อ เทรลเลอร์ก็มาฮอดแล้วครับ เบิร์ด ส.11 เป็นทีมงานคุณภาพจากชัยภูมิ เป็นพรรคพวกมาจากชัยภูมิครับ เป็นวิกเตอร์ 500 ครับ 344 หางสามเพลา ปาด ถอยด่วนอีกแล้ว โอ้โห เบา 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 ลูกพี่ เบา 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 โอ้ย ยานหัวไปอยู่นำกำแพงดอกเดี๋ยวนี้ หางอูมันกิดครับ โธ่ Limited Edition ครับ สีชมพู หัว Limited ปาด หล่อคัก หล่อคัก บายเสี่ยเบิร์ดครับ แต่งเต็มครับ ปาด คือถอยด่วนแท้ กระทะชุบ ปาด หล่อคัก หล่อคัก หล่อแน่ มีปัญญาบ่น้อ ได้จักเทื่อนอ จักสิมีวาสนา ดูท่อ นี่เป็นยางแปดมั้ง ยางเล็ก บ่ต้องกางดอก หางใหม่ หัวใหม่ ตายจักเทื่อจึงมีเงินปัญญาซื้อเขา ปัดโธ่ ใส่นอเบอร์ติดต่อนอ ดูหน้ารถ งามบ่ หน้ารถเหลี่ยมมองๆ หอม นี่บ่เขาว่ารถใหม่ บันไดสามขั้นนะ โอ้ย ขออนุญาตหน่อยเด้อครับ ขออนุญาตบาดคำ เบิ่ง เหม็นขี้เจ๊กเด้ว่ะ เหม็นขี้เจ๊กรถใหม่ เบิร์ด ส.11 ครับ ส่งเข้าประกวด ใครจะดีลงานติดต่อผ่านผมก็ได้ครับ 0611234230 นะ เบอร์เจ้าก็บ่ติดไว้ในรถเนาะ เสี่ยเบิร์ดเนาะ ตาย หรือติดต่อผ่านผมก็ได้ครับ ไม่ยาก ผมมีเทรลเลอร์สแปร์ไว้ทั่วไทยครับ วิ่งทั่วไทย ติดต่องานย้าย ย้ายรถเกี่ยวแมคโคร เครื่องจักรหนักทุกชนิด เรามีหางบริการพร้อม ทีมงานคุณภาพ รถใหม่ ป้ายแดง หรือติดต่อทาง Facebook ก็ได้นะครับ เทรลเลอร์นี้ Facebook ชื่อเบิร์ดแมคโครครับ เบิร์ดแมคโคร โทษที หางแท่นเตี้ยนะ สวย ดูตัวเดินแรงนะ ดูครับ นี่ดูครับ คนขับมือนิ่มไหม ลงแบบนิ่มๆ ไม่ต้องค้ำเลย หางนี่สวยมากเลย ไปไปครับ เฮงๆ มันๆ ร่ำๆ รวยๆ อยู่นำกันก็อย่างอแง อย่าเจ็บ อย่าป่วย อย่าไข้ ใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้ครับ ทั้งงานย้ายและงานขุด FM1A ครับ สี limited นะครับ สีชมพู หวานเลย ไปทำการรัดโซ่ครับ เทรลเลอร์ก็โอ้เบอร์ต้องดูในโทรศัพท์ครับ เดี๋ยวติดต่อผ่านผมก็ได้ครับ 0611234230 ครับ เดี๋ยวผมติดต่อประสานงานให้สนใจงานย้าย จะเป็นรถเล็กรถใหญ่เรารับหมดครับ รถเกียร์รถไถรถแมคโคร10 ล้อ6 ล้อ หางใหม่หัวใหม่
ได้ขายได้เป็นล้านเลยนะร้องล้านเลยเถอะ
หมดห่วงแน่นอน <laughs>
ชอบแล้วให้ขายได้ร้องล้านเลย
เออ สาธุมันๆครับ
เออหมานกันแล้วเนาะรถไม่ได้เอาไปทำอะไรเลยเนาะ
เนี่ย คุณแม่เจ้าของรถ
เช็คนู่นเช็คนี่มันก็ดีแล้วมันก็ขายได้เกือบล้านอยู่แล้วลองว่าคุณเรือก็ดูเป็น รถ มันว่าแกะราคารถไปลง ได้ก็มันจะใจห่าง เคยใช้เลย รถได้เดินมันมีสักเดินเนาะมันก็จะเปิดใหม่ ใจใหญ่เลย
ไฮซีหนู
น้อยแต่โอ้ย น้อยจริงๆแต่ว่า
ถ้าบ้านมีรถสักคันอยู่
ฮะ
มีรถสักคัน
ผมมีเทละคันครับ
แต่ว่า ชอบ ขนาดตะโกนยังชอบ
ขอใจลูกเขยก่อน
หาลูกเขยไม่ได้นี่นะ
เออ
สาวเดียวนั่นนี่หาลูกเข้ยหาลูกเขยก็ไม่ได้
โอ ย หน้าหลายบ่ครับ
น้าหลาย
โอ้ยงั้นเดี๋ยวหาสมัครเลยรับสมัครเลย
ไม่มีนะดอกไม่เท่าไม่มีนะไม่เท่านะจนแต่ว่าไม่เท่าอยากได้ค่าสินสอดในหลาน
โอ้
เดินเขาจน
บ่เป็นหยังครับ
ต้องมาพึ่งบารมีลูกเขยเดี๋ยวลูกเขยบ้านมี
ตอน โอ้ยลูกเขยละพาถูก
เออ คนเองนั่นร้องขยันนะไม่ต้องเอาทรัพย์หลายดอกเนาะหาเอาเก็บเอาแต่ว่าก็มีเป็นรองทุนนั่นก็ดีเนาะอันนี้เอาทบทุนไปนะเขา
บ่มีเลย ผมนี่ค่ากำปั้นเลย
นั่นเห็นไหมล่ะ
บ่มีจักบาทเลยไห้หน้าบ่มีเพราะไห้
เดี๋ยวดู
บ่มีรับจ้างเขาอย่างเดียว
แน่น
ฝาก ป้าก็รับจ้างเขากินอย่างเดียว
เก่งเนาะมันเด็กน้อยไม่ใช่อะไรแล้วเองมันเฒ่าแล้วแต่มันนั่นเด็กน้อยมันรู้จักรับจ้างกิน
ผมจบม.3
ดู
ป้ารับจ้างกินอย่างเดียว
ไปเรียนปวชมาจบข้าจะไปขับรถรับจ้างเขาอยู่ เอาจริง
เก่งยังมันได้มันชอบรถเนาะ
ชอบใครชอบมันเนาะ
แต่ดูพ่อมอนนะครับรถมา30 ปีแล้วว่าเขาขับเก่ง มันเห็นจับรถกูก็รู้แล้วว่าเขาจะขับรถเก่ง
เอาลูกแม่ไปเป็นเสมียน
เออได้ยินไหมลูก
<laughs>
ทำงานมันทำงานเป็นเสมียนแล้ว
ไอ้มันตรงที่เอาไปใช้กระตังนี่เลยนะ
เอาลูกแม่ไปเป็นเสมียนใส่กระตังที่ลูก แม่ลูกแม่บริหารเป็นกระตังน่ะ เอาลูกแม่เป็นเสมียนใส่ บริหารออกแป๊บแป๊บแป๊บเลย
แล้วคนนี้เรารู้จักเก็บเงินดีแล้วพอลูกรู้จักเก็บก็ว่าดีกันเอง
หวังได้กิโล แม่เลยไม่ได้กิโล
พอเห็นแกขับออกมาใจหายฉันเอาไฟไอ้โซ่มาตามมา
เดี๋ยวให้พ่อขึ้นไปนำเลยเด้อ
ครับ พอตะโลกน่ะยังไม่เท่าเลยแต่คนไหนพ่อคนไหนลูกว่าของฉัน
แก 50เท่าไร
โอ้ยผมเป็นคนแก่
อะไร ก็บอกฉันมาเถอะฉันไม่ ทิ้งคนบ้านแกดอก
เดี๋ยวแต่ทองบาทพระนี่ ต้องหาทอง
ไอ้
เดี๋ยวผมเอา
นี่มันมีลูกสาวเดียวเรามันเรียกแบบนั้นน่ะแต่ฉันน่ะไม่เรียกโดยฉันเอาไปเลี้ยง
แต่ แต่ต้องเอาคำเดิมนะไอ้ทองบาทพระที่เขาตักบาทวันเกิดอ่ะ
จำนี่ ฉันประกาศไปแล้วคนไหนมีมาได้หมดบาทพระอย่างใหญ่
อืม หนู
ไม่ทองที่เขาตัก
บาทพระน้อยไม่เอาดอกโอ๊ยเลี้ยงไม่คุ้ม
ก็บาทเหมือนกัน
ไม่เอา
ที่ตักบาทวันเกิดอ่ะ
ไม่เอาไม่เอาต้องเอาทองแบบนี้นั่นจึง
ใส่มีเบอร์โทรบ่
โทรหาด้วยครับ
โทรลูกฮะ
เบอร์โทรผม
เดี๋ยวสิฝากเบอร์ลูกพี่ไว้จำเบอร์ลูกพี่ได้บ่ พอดีผมลืมจดเบอร์ลูกพี่ไหม
เบอร์ลูกพี่เลยครับ
มันอยู่ในเคียงนะเดี๋ยวสิ รีวิวให้เพิ่นแหน่
ลูกพี่เบิร์ดเป็นบอก
แมน
ลองโทรนะบอก
มันบ่เห็น <laughs> หล่อแห้ง หล่อแตะ โอ้ยจะได้สิมีปัญญาซื้อมีปัญญาได้ขี่ให้เขานอนนี่เนาะ เรือมกตก เรือมกเรือใจคักแท้เนาะ เดี๋ยวนั่งรถใหม่อีกเหรอ เดี๋ยวนั่งรถใหม่อีกเหรอ
ศูนย์เอาให้จดให้บอก
เจ้าไหนก็ได้ งามเนาะงามเนียนแฮง ซุ้มล้อ
สายตัดไปแล้วบอกคือของโครงการ
ใส่สัตว์อยู่ในหนารถแล้ว บ่ได้ล็อกเด้ บ่ ท่อหม้อก๋วยเตี๋ยวกี่ใบ7ใบ1 2 3 4 5 6 7รีแมปยังนี่ลูกพี่
ยังครับ
มันสิขับมวนบ่
อันนี้ยังไป
มันสิจวดบ่ มาสั่งลูกพี่ได้ไหม ลูกพี่มันคอยว่าซั่นแล่นสู่36เขาบ่ได้ว่าซั่น
ผมบอกมันอยู่
ฮะ
ผมบอกมันอยู่แล้วว่าเย็นเย็นครับ
ใจเย็นๆ
อันนี้เลขเก้านะ9644
โอ้นี่ครับ0883นะ บริษัท0883789644ครับ เบิร์ดส.11รับย้ายทั่วราชอาณาจักรครับ เดี๋ยวถามพ่อแป๊บนึง โอ้ย้อนแสงอ่ะมาแล้วครับ เจ้าหน้ารอ วิกเตอร์500ไปเดินทางปลอดภัยครับ ไปครับ มันหมานเฮงๆรวยๆครับ เจอกันศรีสะเกษบ้านเฮาเดี๋ยวคลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ยังไงก็ฝากงานย้ายด้วยครับ ติดต่อย้ายรถได้ที่ 088 ครับ 378 9644 ครับ เสี่ยเบิร์ด ส.11นะ ไปเราก็เดินทางกลับบ้านครับ